สวัสดีค่ะ คณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องพื้นที่และความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ เรามาทบทวนเกี่ยวกับสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ สี่เหลี่ยมด้านขนานมีด้านขนานกันสองคู่นะคะ ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันสองคู่นะคะ ด้านที่อยู่ติดกันจะยาวไม่เท่ากันค่ะ ในส่วนของมุมนะคะ มุมทุกมุมจะไม่เป็นมุมฉาก ต่อไปก่อนที่เราจะเข้าสู่ในเรื่องของการหาพื้นที่นะคะ เรามาทำความรู้จักกับส่วนสูงและฐานของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกันก่อนค่ะ เมื่อกำหนดด้านใดด้านหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเป็นฐานนะคะ ส่วนของเส้นตรงที่ลากจากด้านที่อยู่ ตรงข้ามกับฐาน มาตั้งฉากกับฐานเราจะเรียกมันว่าส่วนสูงค่ะ ทีนี้ครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ จากรูปนะคะ ด้านล่างเรากำหนดให้เป็นฐานนะคะ ส่วนที่ลากจาก ด้านตรงข้ามกับฐานก็คือด้านบนนะคะ เราจะลากเส้นลงมาตั้งฉากกับฐาน เส้นนั้นนะคะ เราจะเรียกมันว่าส่วนสูงค่ะ อ่าเรามาดูนะคะ คุณครูกำหนดรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมาให้สามรูปนะคะ ซึ่งด้านบนสุดนะคะ จะเห็นว่าส่วนสูงของ รูปสี่เหลี่ยมนะคะ จะอยู่ภายนอกของสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ อันนั้นเขาเรียกว่าส่วนสูงภายนอกนะคะ แต่เวลาเราแทนค่าหาคำตอบในส่วนของฐานนะคะ เราจะใช้ฐานเฉพาะในรูปของสี่เหลี่ยมเท่านั้นนะคะ ในส่วนของที่ต่อออกมาเราจะไม่นำมาคิดค่ะ ส่วนรูปร่างสองรูปนะคะ ส่วนสูงจะอยู่ภายใน สี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือดูในส่วนที่มันตั้งฉากค่ะ สูงจะตั้งฉากกับฐานค่ะ ทีนี้ค่ะคุณครูจะยกตัวอย่างประกอบเพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนที่เราจะลองไปตอบคำถามพร้อมๆกันค่ะ สี่ สี่เหลี่ยมที่กำหนดให้คือสี่เหลี่ยมกขคงนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ มีส่วนของเส้นตรงคงเป็นฐานนะคะ และส่วนของเส้นตรงกยเป็นส่วนสูง ก็คือดูง่ายๆค่ะ ดูเส้นสองเส้นที่ตั้งฉากกันก็ด้านล่างก็จะเป็นฐานค่ะ ส่วนเส้นที่อยู่ด้านบนที่ตั้งฉากก็จะเป็นส่วนสูงค่ะ เรามาทบทวนสิ่งที่เรียนไปสักครู่นะคะ สี่เหลี่ยมนี้ชื่อว่าสี่เหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ พี นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ มีส่วนของเส้นตรง พี โอ เป็นฐาน ส่วนของเส้นตรง เอ็ม บี เป็นส่วนสูงค่ะ เพราะฐานกับสูงมันจะตั้งฉากกันค่ะ สี่เหลี่ยม เอ โอ เอ็กซ์ พี นะคะ เราจะไม่อ่านว่า เอ โอ เอ็ม พี นะคะ เพราะส่วน M คือส่วนที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อจะหาเส้นตั้งฉาก เพราะฉะนั้นในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ จะใช้ A ส่วน เอ่อ สี่เหลี่ยม เอ โอ เอ็กซ์ พี นะคะ เอ่อ มีส่วนของเส้นตรง พี เอ็กซ์ เป็นฐานค่ะ เราจะคิดเฉพาะในรูปสี่เหลี่ยมเท่านั้นนะคะ และส่วนของเส้นตรง โอ เอ็ม เป็นส่วนสูง ซึ่งอันนี้ก็คือส่วนสูงภายนอกรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ต่อค่ะ สี่เหลี่ยม มอ กข เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ส่วนของเส้นตรงขอกเป็นฐานนะคะ เขากำหนดฐานมาให้นะคะ ส่วนเส้นที่ลากตั้งฉากกับฐานก็คือส่วนสูงค่ะ จะได้ว่าส่วนของเส้นตรงยอดอเป็นส่วนสูง สี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ เราจะเรียนรู้ในเรื่องของความยาวรอบรูปและการหาพื้นที่ค่ะ ความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยมด้านขนานจะใช้สูตรเหมือนกับสี่เหลี่ยมผืนผ้า เนื่องด้วยสมบัติของด้านของสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับสี่เหลี่ยมด้านขนานเหมือนกันก็คือ ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันและขนานกันสองคู่ เพราะฉะนั้นในส่วนของสูตรการหาความยาวรอบรูปจึงใช้สูตรเดียวกันคือ กว้างบวกยาว แล้วคูณด้วยสองค่ะ ในส่วนของพื้นที่นะคะ เราจะใช้สูตรความยาวฐานคูณกับความสูงค่ะ ตรงนี้เราสามารถสลับที่กันได้นะคะ นักเรียนจะเอาความสูงคูณความยาวฐานก็ได้ค่ะ เพราะว่าการคูณจะมีสมบัติการสลับที่นะคะ ทีนี้ถ้าเราสลับยังไงเวลาเราแทนค่านะคะ ก็ต้องแทนค่าให้ถูกต้องว่าส่วนไหนคือฐาน ส่วนไหนคือความสูงค่ะ อ่ะเราลองมาดูตัวอย่างนะคะ เพื่อเราจะได้เข้าใจการหาพื้นที่และความยาวรอบรูปมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ จงหาความยาวรอบรูปและพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ รูปนี้ไม่ได้กำหนดชื่อ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ความยาวรอบรูปใช้สูตรไปเลยค่ะ เท่ากับกว้างบวกยาวคูณสองค่ะ แทนค่านะคะ ด้านกว้างต้องสั้นกว่าด้านยาวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นกว้างหกยาวสิบค่ะ แล้วคูณด้วยสองค่ะ ได้คำตอบคือสามสิบสองนะคะ ทีนี้สังเกตที่หน่วยของมันจะมีหน่วยเป็นอะไรก็แล้วแต่ตามที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ในรูปมีหน่วยเป็นเมตร นั่นคือความยาวรอบรูปสามสิบสองเมตรค่ะ ตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ สามสิบสองเมตรนะคะ ต่อไปในตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ ข้อเดิมเลย เรากำลังจะหาพื้นที่นะคะ โดยเราใช้พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ใช้สูตรคือฐานคูณสูงค่ะ เราแทนค่านะคะ ในส่วนของฐานก็คือที่มันตั้งฉากกับสูงค่ะ จะได้ฐานเป็น สิบ คูณกับส่วนสูงนะคะ ก็ดูตรงเส้นตั้งฉากคือยาว สี่ ค่ะ เพราะฉะนั้น สิบ คูณ สี่ ได้ สี่สิบ นั่นคือพื้นที่ สี่สิบ ตารางเมตรนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ ถ้าเป็นการหาพื้นที่นะคะ จะต้องมีหน่วยเป็นตาราง อันนี้เราเรียนแล้วตอนป สี่ นะคะ แล้วนักเรียนก็ตอบเป็นตัวเลขไทยค่ะ แล้วก็อย่าลืมใส่หน่วยนะคะ อ่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งเพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ จงหาความยาวรอบรูปและพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ อันนี้ครูก็กำหนดสี่เหลี่ยมด้านขนานมาหนึ่งรูปนะคะ เราก็หาความยาวรอบรูปก่อนค่ะ ใช้สูตรกว้างบวกยาวคูณสองค่ะ แทนค่านะคะ ด้านกว้างต้องสั้นกว่าด้านยาวค่ะ ด้านกว้าง สิบ นิ้ว ด้านยาวบวกกับด้านยาว สิบห้า นิ้วแล้วคูณสองค่ะ คำตอบออกมาคือ ห้าสิบ นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าความยาวรอบรูปต้องตอบเป็นหน่วยตามที่รูปกำหนดให้ค่ะ นั่นคือความยาวรอบรูป ห้าสิบ นิ้ว นักเรียนอย่าลืมนะคะ ตอบเป็นตัวเลขไทย ห้าสิบ นิ้วค่ะ ยังเป็นตัวอย่างเดิมนะคะ ตัวอย่างที่สอง แต่จะในเรื่องของพื้นที่ค่ะ ใช้สูตรเดิม พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานคือฐานคูณกับสูงนะคะ ทีนี้เรามาดูฐานค่ะ ฐานต้องตั้งฉากกับสูงใช่ไหมคะ ฐานคือส่วนของสองขีดก็คือยาว สิบห้า แล้วคูณส่วนสูงก็คือคูณแปดค่ะ เพราะในส่วนของ เอ่อ แปด นิ้วตรงนั้นจะเป็นส่วนของตั้งฉากกับฐานนะคะ เพราะฉะนั้นคูณกันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ นั่นคือความยาวรอบรูป หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางนิ้วนะคะ ตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางนิ้วค่ะ เป็นตัวเลขไทยค่ะ อ่า จบแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ คุณครูมีงานให้ทำเป็น live worksheet นะคะ นักเรียนคะ เอ่อ เขียน เขียนชื่อ นามสกุล ชั้น ห้องเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ เวลาง่ายต่อการดูแล้วก็เช็คนะคะ นักเรียนจะได้ไม่พลาด แล้วก็คะแนนนักเรียนก็จะได้ไม่หายนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยทักไลน์ส่วนตัวคุณครูได้นะคะ หรือว่านักเรียนจะดูคลิปซ้ำๆก็ได้ค่ะ วันนี้ไป เอ่อ ขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ